มันใช่หรือ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีปลูกผักชีในกระถางนะครับ เพื่อเก็บไว้ทานเองที่บ้านแบบง่ายๆครับ ผักชีนั้นมีประโยชน์มากๆนะครับ ใช้เป็นเครื่องเทศช่วยปรุงอาหารให้รสชาติดีขึ้น โดยสามารถใช้ได้ทั้งใบรากและลำต้นครับ สรรพคุณช่วยย่อย บำรุงกระเพาะ ขับลมพิษ ลดน้ำตาลในเลือด ขับลม และมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายครับ วิธีปลูกมีดังนี้ครับ เมล็ดพันธุ์ผักชีก็สามารถหาซื้อได้ตามแหล่งขายเมล็ดพันธุ์ทั่วไปนะครับ กระถาง ดินร่วน ปุ๋ยคอก ทรายหรือขี้เถ้าก็ได้ครับ ฟางข้าวหรือหญ้าแห้งก็ได้เช่นกันครับ มาดูวิธีการปลูกครับ 1. เตรียมดินสำหรับปลูกด้วยการตากดินสัก1สัปดาห์ครับ แล้วพรวนดินให้แตกเป็นก้อนเล็ก ผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยสดคลุกเคล้าเข้าไปครับ 2. บดเมล็ดพันธุ์ผักชีที่ซื้อมาให้แตกออกเป็น2ซี่ แล้วนำเมล็ดไปแช่น้ำประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับ 3. นำเมล็ดพันธุ์ผักชีที่แช่น้ำแล้วไปผึ่งลม ผสมกับทรายหรือขี้เถ้าเล็กน้อยครับ 4. เมื่อเห็นเมล็ดเริ่มงอกให้นำไปใส่กระถางปลูกที่เตรียมดินเอาไว้ จากนั้นคลุมด้วยฟางข้าวหรือหญ้าแห้ง แล้วรดน้ำให้ชุ่ม 5. อีก 30-45 วันก็รอเก็บเกี่ยวมารับประทานได้ครับ โดยเวลาถอนให้รดน้ำจนดินชุ่มก่อน และควรถอนทั้งราก วิธีการดูแลรักษาก็ไม่ยากครับ 1. รดน้ำให้ชุ่มวันละ2ครั้งเช้าเย็นครับ 2. เมื่อผักชีแตกใบให้ใส่ปุ๋ยหมัก หรือถ้าจะเร่งให้งามไวๆ ให้ใส่ปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟต อัตราส่วน 3-4 ช้อนแกงต่อน้ำ1ปี๊บ แล้วนำไปฉีดพ่นเบาๆครับ 3. ผักชีชอบอากาศเย็น แต่เมื่อเริ่มโตแล้วควรให้โดนแดดอ่อนๆ ยามเช้าบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิธีปลูกผักชีในกระถาง ไว้ทานเองที่บ้านแบบง่ายๆนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ความรู้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ติดตามชมคลิปหน้ากับมันใช่หรือ สวัสดีครับ